โค้งสุดท้ายเงินเยียวยาเกษตรกร เช็คสถานะด่วน แจ้งบัญชีรับเงิน และตรวจสอบผลการโอนเงินด่วนนะครับ โดยสามารถยื่นอุทธรณ์ได้ภายในวันที่ 5 พฤษภาคม 63 คือวันนี้แล้วนะครับ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรเราไปดูกันเลยครับ
หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ สิ่งดีๆ จากช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ อยู่กับผม Mainy Channel ครับ คลิปนี้คาบข่าวด่วนมาบอกอีกแล้วครับ โค้งสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับเงินเยียวยาเกษตรกร ให้เช็คสถานะด่วน แจ้งบัญชีรับเงิน ทั้งบัญชีธกสและบัญชีอื่นนะครับ และตรวจสอบผลการโอนเงิน โดยสามารถยื่นอุทธรณ์ได้ภายในวันที่ 5 พฤษภาคม 63 สำหรับท่านที่มีปัญหาในการรับสิทธิ์ และอาจจะมีปัญหาในการรับเงินได้นะครับ ล่าสุดนะครับมีเกษตรกรที่ได้รับเงินโอนนะครับเยียวยาเกษตรกรไปแล้วนะครับกว่า 7.1 ล้านราย ซึ่งเกษตรกรที่ได้รับสิทธินั้น จะไม่ซ้ำซ้อนกับมาตรการเราไม่ทิ้งกัน และมาตรการช่วยเหลืออื่นๆของภาครัฐนะครับ รวมถึงข้าราชการ ข้าราชการบำนาญและประกันสังคมมาตรา 33 นะครับ ส่วนรายชื่อและข้อมูลเกษตรกรที่ได้รับเงินเยียวยานั้น กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ส่งให้ธกส ทั้งสิ้น 7.68 ล้านราย ซึ่งแบ่งเป็นกลุ่มที่ 1 จำนวน 6.85 ล้านราย กลุ่มที่ 2 จำนวน 8.28 แสนรายครับ โดยวันที่ 1 มิถุนายน 63 ที่ผ่านมา กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ส่งข้อมูลให้ธกสอีก 1.37 แสนรายครับ เพื่อโอนเงินเยียวยาเกษตรกรต่อไปครับผม มีหลายท่านหลายคนสอบถามมาใต้คลิปนะครับว่าการโอนเงินหากได้รับวันที่ครั้งที่ 1 แล้ว ครั้งที่ 2 จะได้รับวันที่เท่าไหร่นะครับ โดยการโอนเงินโอน 5,000 บาท 3 เดือนนั้น โอนวันที่เดียวกันครับ เช่น หากได้รับโอนวันที่ 15 พฤษภาคม 63 เดือนถัดไปก็จะได้รับวันที่ 15 มิถุนายน 63 ครับ และก็เดือนที่ 3 ก็จะได้รับวันที่ 15 กรกฎาคม 63 เช่นเดียวกันครับ อันนี้แจ้งมาจากธกสครับผม โดยครั้งแรกนะครับเราต้องตรวจสอบผลการได้รับสิทธิ์ที่เว็บไซต์สิทธิ์เยียวยาเกษตรกร .com สิทธิ์ไม่มีการันนะครับ หลังจากได้รับสิทธิ์แล้วนะครับ ท่านก็แจ้งบัญชีรับเงิน และตรวจสอบผลการโอนเงินที่เว็บไซต์ www.เยียวยาเกษตรกร .com ต่อไปครับผมท่านผู้ชมครับ หากท่านติดขัดการรับเงิน หรือไม่เห็นด้วยกับการคัดกรองของระบบ ขอให้ยื่นอุทธรณ์เงินเยียวยาเกษตรกร ภายในวันที่ 5 มิถุนายน 63 นี้เท่านั้นนะครับ เพื่อรักษาสิทธิ์ของตน และหลังจากยื่นอุทธรณ์เงินเยียวยาเกษตรกรนะครับ ภายใน 5-7 วันก็สามารถตรวจสอบผลการยื่นอุทธรณ์ได้ที่เว็บไซต์ www.อุทธรณ์เงินเยียวยาเกษตรกร .com ครับผมท่านผู้ชมครับ ในการรับเงินแจ้งบัญชีธนาคารอื่นได้นะครับ ที่เว็บไซต์ www.เยียวยาเกษตรกร .com ซึ่งจะมีการโอนเงินใหม่ทุกวันศุกร์นะครับ แสดงว่าการโอนเงินธกสนั้น จะโอนทุกวันศุกร์และจะได้รับเงินเรื่อยๆนะครับ ยังไม่มีกำหนดว่าจะสิ้นสุดวันไหนในรอบแรกนี้นะครับ แต่หากท่านผู้ชมสามารถยื่นอุทธรณ์ในกรณีที่รับเงินโอนไม่ได้นะครับ หากหน่วยงานรับขึ้นทะเบียนนั้น บอกว่ายื่นอุทธรณ์ได้ท่านก็ยื่นได้ครับผม ทั้งนี้แล้วแต่กรณีของหน่วยงานที่รับขึ้นทะเบียนนะครับ ท่านผู้ชมครับสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์แต่ว่าเสียชีวิตไปแล้วนั้น ตอนนี้กำลังรอการพิจารณาจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก่อนนะครับว่าจะให้ทายาทรับสิทธิ์หรือว่ามีกระบวนการในการรับสิทธิ์อย่างไรนะครับสำหรับทายาทครับผมสำหรับข้าราชการนั้นตอนนี้ถูกตัดสิทธิ์เงินเยียวยาเกษตรกรนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมสำหรับโค้งสุดท้ายเงินเยียวยาเกษตรกรนะครับให้ท่านดำเนินการเช็คสถานะด่วนแจ้งบัญชีรับเงินรวมถึงการตรวจสอบผลการโอนเงินที่เว็บไซต์นะครับของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับผมรวมถึงนะครับขั้นตอนสำคัญก็คือหากมีปัญหาในการรับเงินหรือมีปัญหาในการตรวจสอบสิทธิ์ได้รับสิทธิ์เงินเยียวยานะครับต้องยื่นอุทธรณ์ภายในวันที่ 5 มิถุนายน 63 นะครับผมและขอให้ท่านโชคดีได้รับเงินเยียวยาเกษตรกรทุกท่านทุกคนเลยนะครับลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับ Mainy Channel ด้วยนะครับผมจะนำข่าวสารดีๆสิ่งดีๆมามอบให้ท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับสวัสดีครับ